ซื้อเขาแล้วครับ สอง เนี่ยเลนตัวนี้ผมถ่ายไว้เซ็ตไปเลยครับ เดี๋ยวสิผมจะให้เบิ่งเลนตัวนี้ ว่าโลละจักบาทว่าจากกิโลบรรยากาศซื้อขายนะครับ ผมถ่ายไว้แล้วตัวนี้
ท่านไหนขายควายเอ็ดเหลืองเขาคอกพยาบาลนะครับในห่างพุทธควายอยู่
ชาลูเล่ โอ้กัดกัดกัด
เอ็ดเหลืองเขาคอกพยาบาลด้วยครับในห่างพุทธควายจ่ายเงินแล้ว
นัดนี้กัดกระซื้อนะครับ นี่กัด
ท่านไหนเขาเฮ็ดคอเขามาอยู่เด้อ
อ่านัดนี้คึกคักคึกคักพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเขียงจากอ่าช่องจอมอ่ากัมพูชาก็มา เวียดกับเขาซื้อกล้วยหลาย เนี่ยมันมันนี่ ผูก็มี เนี่ยเล่มัน อ้าวเดี๋ยวจะให้เบิ่งทางพุ่นจักนิดนึง ประมาณสามสิบได้ครับบ่รวมควายพี่น้อง ควายก็อยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยถึงสามร้อยตัวครับ เล่ เยอะ หลายส่วนควายนี่บ่ต้องนับพี่น้องหลาย อ่าบรรยากาศดีคึกคักดี อ่าเดี๋ยวพาเข้าไปข้างในครับอืม ควายมันซื้อหลายอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง เวียด นี่นัดละสองร้อยถึงสามร้อยตัวพุ่น อืม ควาย ซื้อหลายอุ้ย อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งไทยจักหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งโอ้ โอ้คนนี้ของในห้างฝั่งไทย วัวนะครับ โอ้ของเวียดด้วยนี่ โอ้เวียดซื้อหลายด้วยนี่ นี่เวียดนะครับนี่ โอ้นี่คอกเวียดด้วยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้เฉพาะคอกนี่ก็เก้าสิบสองตัวเอ้ยสิบสองตัวพี่น้อง โอ้ สิบสองตัว โอ้ควายกับของเพิ่นแล้วมั้ง โอ้เก้าสิบอ่าสิบสองเว้ย <laughs> สิออกได้เก้าสิบสองอยู่เรื่อยเลยเว้ย อืมอ่าอ่า ปกติวันพุธสิบ่ค่อยคึกคักกว่านี้เลย นี่พุธนี่นะคึกคักซื้อขายพอสมควร อืมเวียดบุกนักตัวนี้
ก็หอดสอง
เจ็ดหมื่นกว่า
เขาคือรถมัดมือจะโทรหาเจ้า
ประมาณเก้าร้อยกว่าโลครับ ชาลูเล่
ไปพักกันนะไปบุกไปไปสั่งกิโล
เอาไว้สั่งนะ
เออไปสั่งยังเนี่ย
คนเวียดสื่อบ่ได้ได้ให้
<laughs> พอได้พอได้หยอดอยู่ได้ <laughs> พี่น้อง
สั่งแล้วเขาของเด้อ
หมาพี่น้องเดี๋ยวสิสั่งมึง
เอาเขาว่าแปดต่อยกลัวเนี่ย
เจ็ด
เดี๋ยวอยู่แล้วแปดร้อยห้าสิบ
เจ็ดกว่าเจ็ดหมื่นกว่าเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อราคาเหมาโตแล้วครับเจ็ดหมื่นกว่าบาทแต่
เอาเฮ็ดไหวเด้อ
เพิ่นก็สิสั่งเบิ่งนะครับว่ามันเฉลี่ยแล้วมันถูกโลจักบาทนะนี่หน้าปกผมได้แล้ว
ใส่โก้
เออ
ยาวหลาย
อืม
ไอ้เศร้าโลซื้อเก่านะแล้วว่ะ อาด แน่
ขายไปเจ็ดหมื่นเท่าไหร่ครับเมาตัวขอขออนุญาตถามหน่อยเจ็ดหมื่นหก เอาพี่น้องนำไปเฮ้า เจ็ดหมื่นหก เพิ่นขายราคาเหมาตัวเด้พี่น้องแต่แห่งที่สร้างเมืองสิ เจ็ดหมื่นหกพันบาท ชาลูเล่ เวียดซื้อครับเวียดซื้อหลาย พาพี่น้องไป เฮ้า ชาลูเล่ โอ้ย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  <laughs> ตัวใหญ่พี่น้อง ตำมาเลยกันตำนี่โซ่เลยเลย เจ็ดหมื่นหก ระวังเด้อระวังหลังเด้อโอ้ยตัวใหญ่ เจ็ดสิบหก ว่าสั่นเลยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยอะ เอากลับพื้นเอากลับพื้น <laughs> บาทคือเห็นมากบาท
แม่น
หยุดเอามื้อนี้ โอ้ เอาพี่น้องเดี๋ยวสั่งเบิ่ง เพิ่นว่าแปดกว่าผมว่าเก้าเก้าเก้าร้อยเศร้า เชอรี่หนักเด้ขาแข็งใหญ่เด้ อืม แปดกว่า เท่าไหร่ล่ะ แปดร้อยห้าสิบบ่แปดร้อยห้าสิบพี่น้องอืม อืม แปดร้อยห้าสิบ เจ็ดหมื่นหก อืมเพิ่นเอาขอของขอของ ไป เดี๋ยวเพิ่นได้จักตัวเดี๋ยวเพิ่นสิพาเบิ่ง ให้ใหญ่เท่าไหร่สองหมื่นเบิ่งงัวราคาสองหมื่น อืม ประมาณร้อยสี่สิบนะครับเนาะ งัวก็ประมาณ บ่ได้เบิ่งแขวพี่น้อง ว่าสิเข้าสองปีแล้วนะ น่าจะฟันคู่หนึ่ง อืม เบิ่งว่าจะให้เท่าไหร่สองสองหมื่น
โอ้ยเหี้ยได้สองหมื่นกว่ารูปหลายนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนไหนเดี๋ยวจะขึ้นไปดองซื้อให้
ไปว่าหาเต็มเลย
เบิ่งเพิ่นให้
สองหมื่นห้า
สองห้าโอ้เขาให้สองห้าครับ ตัวใหญ่อยู่เลยครับนี่หูสันนาเฮียนเนี่ยตลาดต้องการ พี่น้องมีแบบนี้ซื้อ ขายก็ขายง่าย สองห้า บรรยากาศคือคักงัวงัวหน่อยคนหลายก็งัวแต่โอ้โหการซื้อขายอยู่ ประมาณไหนเดี๋ยวผมสิสรุปให้ท้ายคลิป แต่คนนี่หลายก็งัวนะครับนัดนี้ อืม อ่ะ ยังวันได้ราคากัน อืมเบื้องหน้าหูสันนาเฮียน
เก้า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 
เก้าเก้า
เก้าว่าสันเก้าเก้า เอาเดียนเดียนเก้าเก้า
โอ้ได้เลยอ่ะซื้อง่ายเนาะ โอ้พี่น้องงัวผูราคาดีครับนี่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ให้เลย โอ้ตัวหน่อยก็ ตัวหน่อยก็ตัวสามหมื่นอยู่กันทะลักอีกนะ อืม สองหมื่นเก้าพัน เก้าร้อย อืม บรรยากาศซื้อขาย อืม แล้วก็เขียงเนื้ออยู่ไทยนี่หลายแล้วก็ในห้างจากภาคกลางนี่ก็หลายนะครับเขียงครับ อืม คนนี่หลายก็งัวนะครับนัดนี้ โอ้ซื้อขายคึกคักเลยครับ ถ้าแปลกๆอยู่เดี๋ยวผมจะถาม อ่า หลายๆคนเมืองมันเป็นไหนเพราะว่า มื้อนี้มันแปลกนะครับนะ เขียงเนื้อภาคกลางภาคอีสานนี่หลายครับ อืมภาคอีสานตอนล่างนี่มาเกือบเบิดนี่ แปลกแปลกแปลก อ่าพี่น้องว่าเบิ่งราคาเบิ่งเวียดต่อแหละเพราะผมก็ต้อง อ่าคนเบิ่งหลายดีนะครับนะผมถ่ายเวียดต่อรองผมก็ต้องถ่ายนะครับนะอืม มันมีแม่ลูกก็เดี๋ยวสิเสริมให้ครับงัวงามนำ ไปพี่น้องไป เนื้อเนื้อเนื้อ โอ้ตัวละแปดพันสองร้อย แม่ ผูครับประมาณ แปดเก้าเดือน นี่แหละ ตัวละแปดพันเก้าร้อยบาท เมืองที่มีการซื้อขาย เพิ่นถือไปขุนครับ ไปเลี้ยงไปขุน ขาย อ่ะ อืม แปดพันสองร้อย เขาให้นะครับเบิ่งอย่างได้เท่าไหร่
เอาขายกันสองดอยอะไรกันเบื้อง
ฟังอยู่พี่น้องพอดีเพิ่น ต่อรองกันอยู่ครับเพิ่นก็เล่นถามบ่ทันใดนะครับเด้อ เอาใหญ่ <laughs> สายสายหัวเลย
หลายรถเดี๋ยวนี้
มาตกตัวเราไหน มีการซื้อขายอะไรครับ
คันคันหกล้อมีเสือดำๆอยู่หรือบ่หรือจังได เออเสื้อดำๆงามเลย
ได้ตัวละแปดพัน
แปดพันครับขายแม่มัน
<laughs> ขายลูกมันมันขายแม่มันโอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ ตัวดำนี่ตัวแม่ สูงมันร้อยยี่สิบนะครับเด้อ ตัวเหลืองตัวผู้ หกอยากได้หมื่นเจ็ด อืมบรรยากาศซื้อขายครับเนื้อ เนื้อยังขายได้ อืม โอ้ได้หมื่นหกพันห้า โอ้เนื้อได้หมื่นหกพันห้า อืมขายแล้ว เนื้อหลายๆ หมื่นหกพันห้า มีการซื้อขายแล้วครับอืมบรรยากาศซื้อขาย หมื่นหกพันห้า
เจ๊มีบินไหมครับ
หมื่นหกพันห้าเลยครับเลย
มีบินไหมตังค์นะ
หนาเลย เป็นแยกลูกก็ได้ครับเลยเอาไปเลี้ยงเอาลูกก็ได้ ง้อหนังหนาน้ำไตโอ้เหลี่ยมดีสำตัวนี้ ร้อยสี่สิบนะครับดิ เออยาวดี
เอาห้า
หนาพอ
ขายหกเลย ใจไหม
หมื่นหกพันห้า เบิ่งมันซื้ออะไรหมื่นกว่าให้เขาเหรอครับเนี่ยหมื่นห้าหมื่นหก อืม โอ้เคียงนี่ซื้อซื้อหลายเด้อ ต้องใช้เป็นเคียงใหญ่ครับ <coughs> เคียงใหญ่เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้เพิ่นให้เท่าไหร่ หมื่นกว่าให้เขาเหรอครับเนี่ย ว่าวงสองงัวอยู่นี่เดินบักอ่างัวอยู่เดินนี่บักหลายอย่างเลยพี่น้องงัวเนื้อเนี่ย ขายเบิดเลย แปนเลยเนี่ย เออ เบิ่งเขาให้ใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวสิถามให้
สำหรับ ผู้ว่าจะเอาหัวกล้วยไปลงอำเภอม่วงสามสิบ เอามาโชเฟอร์เพิ่นอยู่ใต้
หมื่น ใหญ่แล้วอยากได้หมื่นหนึ่ง
บอกครับ
โอ้เก้าพันห้าจบเก้าพันห้าร้อยบาท สูงประมาณร้อยสามสิบสองสามสิบสาม มาพี่น้องเคียงเนื้อเอาอีกแล้วเก้าพันห้าร้อยตัวนี้ เท่าแล้วครับแก่ละอืม อืมยายระวังเด้ออืม โอ้ สองพ่วงพี่น้องมือนี่ อืม ยายแล้วกลุ่มอยู่ เก้าพันห้าร้อย เขียง หาพี่น้องไฟเบิ่งตัวใหม่ ตัวนี้อยากได้แปดพันห้าครับเนี่ยหลายๆเนี่ยประมาณ เจ็ดแปดเดือนเลยครับ เอ้แปดพันห้าร้อย นี่แปดพันห้า หนาเนื้อหลายดี อยาก ต้นต้นนั้นเขาให้เจ็ดเจ็ดห้า เนี่ย หูสั่นนาแก่นะครับประมาณปีแล้วครับตัวนี้ ปีน้อยๆแล้วนะนี่ งัวไทยตัวนี้ เนี่ยเจ็ดพันห้า เออ โอ้ยบางพี่น้องนี่ เนื้อแน่นเนื้อแน่นผ้าทายกันพี่น้องฝน นี่ เอ้ยเนื้อเนื้อเนื้อมึง งัวเนื้อ เบิ่งเขาให้ยายเท่าไหร่เนี่ยก็สิให้เจ็ดอยู่นะ เพราะว่าเนื้อมันหลายอยู่เลยได้ถามมึง แต่เช้ามานี่เขาให้ยายบ่
เบาหลายไม่นอนหลับ
แต่เช้ามานี่เขาให้ยายบ่เขาให้บ่แต่ใส่หมดแต่เช้ามานี่
จ้าจ้าแปดพันห้า เขาใหายอยู่
เขาให้ยายเท่าไหร่ทำนี่
ให้เจ็ดพันกลัว
นานว่าอยู่มันได้เจ็ดอยู่เด้
บ่ถึงแปด เออบ่ถึงแปด
เพราะว่าเนื้อมันหลายอยู่เนี่ยครับได้เจ็ดอยู่เด้เจ็ดเจ็ดกว่าอยู่
มันให้เจ็ดกลัวอยู่
สองตัวที่ขีดได้เท่าไหร่ตัวนั้นกับตัวนั้น
ก็ได้
ตัวนั้นกับตัวนั้น
ก็ได้เจ็ดพันห้าขายให้
โอ้ ได้ราคาครับงัวไทยงัวไทยนี่ เจ็ดพันห้าร้อย อืมขายแล้วครับ งัวไทย ได้เจ็ดพันห้าครับตัวนี้ อ่าส่วนสูงก็หนึ่งสองสูงประมาณเมตร อ่าเมตรนี่น้อยเท่านั้นแหละครับเมตรห้านะครับเมตรเมตรบวกอยู่ครับหมวกประมาณห้าเส้นนี่แหละคือ อืม ตัวนี้ก็ขายแล้วเจ็ดพันห้า แน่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 อีกตัวหนึ่ง โอ้ พี่น้องงัวสิต่ำ งัวไทย หนาพี่น้องเจ็ดห้า อืม ขายงัวไทยเนี่ยโอ้ตัวนี้เนื้อหลาย เจ็ดพันห้านี่ มาพี่น้องเดี๋ยว เคียงเนื้อครับมีแต่เคียงเนื้อเลยมาหาเนี่ยมาหาวัดให้ อ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้เบิ่งตัวใหม่ สองหมื่นห้า งัวสาวสองหมื่นกว่านี่บ่มีคนถาม บ่มีคนให้คือเก่าเด้อพี่น้องยังเงียบอยู่ นี่ร้อยสี่สิบห้าตัวนั้นก็ร้อยสี่สิบห้า สาวพร้อมสมทั้งคู่ เออแขวคู่เนี่ย มึงร้อยเลี้ยงมามายืนมึงกะ บ่ได้ให้ราคาเลยอืม ยังพันมาพี่น้องร้อยเลี้ยงสองครัวแม่ลูกสองครัวยังพันมายังเงียบอยู่ เออ
เบิ่งให้นี่ที่ล่ะ
เขาพันให้บ่แต่เช้ามานี่ เงียบเลยพี่น้อง นะ เบิ่งงอสองตัวตรงไง น้ำไตนมซี สองหมื่นกว่ายังเงียบ บ่มีคนให้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ได้หอยก็แทบสิบ่อยากเว้าบ่อยากคุย อืม สาวนี่ก็สาวกันนะครับ สองกลัวก็บ่มีคนให้กัน เงียบอยู่ อืม น้ำไตมีเบิดครับหูถึงปากเป็นลูกกระทบ อืม ยังเงียบยังเงียบ
พอพัดเปลี่ยนเด้อขั้นมากเนี่ย
อืมร้อยสี่ห้าเลยครับ เงียบเงียบเงียบ นี่แบบนี้นี่ขายได้ แยกลูกห้าหกเดือนเนี่ยครับ ตัวละสี่ห้าพัน หอดโอ้นี่ตัวละสี่พันห้า บ่แพงนะครับ อ่าไปเบิ่งตัวใหม่ครับว่าขายดีนัดนี่ นี่ว่าสีมุนๆนี่ครับ หนังหนาๆมันเนี่ย ไทยกลางไทยใหญ่มันครับ เนี่ยมีร้อยละหมื่นกว่าบ่ครับหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่บ่เกินนี่ สามตัวครับ ว่าขายดี
อยู่ทางหลังมึงนี่
ฉีด
ข้างหลังนี่กูเห็นกูเห็นมึงอะกูปิดโทรศัพท์
หมื่นกว่าบาทแค่นั้นเอง นี่ก็ชาลูเล่นี่ก็แม่นนี่ งัวขายดี นี่สีหนาๆอ้วนๆแน่ ขายเบิดแล้วล่ะครับนี่ ชาลูเล่ เพิ่งแยกลูกออกนมไข่อยู่นะ แต่มีน้อยตัวหนึ่ง สามตัว งัวขายดี นัดนี่ครับขายดีมาหลายนัดเลยครับงัว เอาไปขุนอีกจักหน่อยครับนี่ ตัวนี้มีเครื่อง สูงวันร้อยสี่สิบครับ ขายละ สามตัวมีการซื้อขายเรียบร้อย ตัวนี้น่าจะเป็นเคียงเนื้อนะครับอืมเคียงเนื้อมันซื้อ เอาไปขุนในจักหน่อย หมื่นกว่าบาทครับหมื่นน้อยๆเออบรรยากาศปกติวันพุธสิบ่ค่อยคึกคักปานใดเด้ วันพุธนี่คือคึกคักกว่านี่ ผมย่างเข้ามาเห็นในห้างพร้อมนะครับเออปกติวันพุธสิบ่ค่อยมีในห้าง ย่างเข้ามา มีในห้าง มาพอสมควรนะครับเคียงเนื้อก็อุ้ย คึกคักดิคึกคักดีครับวันพุธนี่ ปกติสิเป็นวันอาทิตย์คึกคัก กลายเป็นวันอาทิตย์ตรงหันบ่คึกคักครับเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นก็บ่ฮู้กัน โอ้นายฮ้อยกัมพูชามาครับเคียงเนื้อช่องจอม น่ะเสื้อสีน้ำเงิน โอ้เคียงเนื้อช่องจอมมาครับอืม เขมรบุกเวียดบุกอ้าวปะทะกันมื้อนี้อ่ะเดี๋ยวแพ้เบิ่งบรรยากาศได้หลาย